โอ้ร้านนั้นน่าสนใจจังเลย เดี๋ยวเขาแวะเข้าไปดูหน่อยนะ เอาสิ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแสงไฟหรือเปล่า หืม มัวทำอะไรอยู่คะ รีบๆเดินเข้าสิคะ เดี๋ยวก็หลงหรอก พอมามองแบบนี้พี่ก้าวดูเจิดจ้ากว่าเดิมอีก ผิดคาดจริงๆเลยนะคะ พี่ไม่คิดเลยนะว่าเราจะชอบมาเดินเที่ยวตอนกลางคืนแบบนี้ด้วย นึกว่าจะชอบอยู่ในห้องมากกว่าซะอีก ความจริงเมื่อก่อนกี้ก็ไม่ได้ชอบหรอกนะ แต่หลังจากวันประกวดดาวเดือนวันนั้นบอกเลยว่ากี้โคตรติดใจบรรยากาศเดินไปกินไปตลอดกลางคืนสุดๆ ใส่กินเหรอเราน่ะ ถึงคนจะเยอะไปหน่อย แต่เหมือนว่าบรรยากาศแบบนี้ มันทำให้ของกินอร่อยขึ้นยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ตอนช่วงดาวเดือนงั้นเหรอ อ๋อ ตอนนั้นที่เราโดนชนจนล้มขาพลิกเลยนี่ <laughs> นี่ไงฝังใจไม่เท้าแตะแล้วจริงๆด้วย เออ แซวมากสินะ พูดถึงรองเท้าแล้ว นี่พี่ยังสูงไม่พออีกส้นสูงมาด้วยนะ โทษทีนะ พอดีวันนี้พี่อยากสูงเกิน170นะ ให้ตายสิ รู้สึกหลายเซนเลย โอ้พอมามองมุมนี้แล้วกี้ดูตัวเล็กจิ๋วหลิวไปเลยฮะ ถึงจะขาสั้นแต่ก็น่ารักได้นะ เหมือนแมวมันกี้ไง คนขายาวก็พูดได้นี่ เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ
ตัวเล็กแค่นี้ทำไมกินเก่งจัง
น้องกี้อยากได้โคมไฟสีส้มๆนี่เหรอคะ ก็นิดนึง แค่คิดว่าถ้าเอามาประดับห้องก็คงดูมีสีสันขึ้น แต่ลังเลจังจะเอาดีไหมนะ เอาโคมไฟอันนี้อันหนึ่งค่ะ
ได้เลยจ้าทั้งหมดราคา 1,500 บาทจ้า
เอ๊ะ อะไรของพี่เนี่ย อยู่ๆมาซื้อตามที่กี้บอกทำไมอ่ะ ก็น้องกี้ดูเหมือนจะชอบมันนี่นา พี่ก็แค่อยากซื้อให้เอง เอานี่ ก็ยังไม่เห็นเข้าใจอยู่ดี ว่าทำไมพี่ต้องมาซื้อให้กี้ด้วย นี่มันเนื่องในโอกาสอะไรงั้นเหรอ ถ้างั้นก็คิดแบบนี้ซะสิ คิดซะว่านี่เป็นของขวัญเนื่องในโอกาสที่พวกเราได้มาเที่ยวด้วยกันเป็นครั้งแรก เหตุผลนี้พอฟังขึ้นไหมคะ พอฟังขึ้นก็ได้
คำเตือนฉากต่อไปนี้มีเครื่องดื่มมึนเมาเด็กที่อายุต่ำกว่า13ปีขึ้นไปไม่ควรดูถ้าจะดูควรมีผู้ปกครองพี่สาวคอยดูด้วย
เอาเหล้าปั่นแอปเปิ้ลแก้วหนึ่งค่ะ น้องกี้เอาน้ำอะไรหน่อยไหมคะ โอ้ย นี่มันร้อนกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย เฮ้ยหนาไปหมดเลย
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
เฮ้ยอึดใส่เสื้อทับมาเลย มันก็แค่หัวไหล่กับต้นแขนเองนะ แต่ทำไม พี่ก้าวเป็นอะไรปะน่าเกลียดเป็นบ้าเลย อือหือน้ำน่ะ พอดีว่ามันเย็นมากๆเลย
9